เชื่อไหมคะว่ามีคนคิดแบบนี้กับเมียฝรั่งจริงๆ ส่วนตัวคิดว่าอาจจะจริงในบางส่วนค่ะ เพราะฝรั่งก็คนมีทั้งดีและไม่ดีเหมือนมนุษย์ทั่วไป แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าในความเป็นจริงมีสาวไทยบางคนที่โชคไม่ดี เจอสามีฝรั่งหลอกแต่งงานมาเพื่อรับใช้ ถูกข่มเหงทั้งจิตใจและร่างกาย ถ้าใครกำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น เชื่อเถอะค่ะว่ากฎหมายบ้านเมืองเขาก็มี ให้รีบแจ้งความแจ้งตำรวจทันที อย่าทนเพียงเพราะคิดว่าตัวเองหัวเดียวกระเทียมลีบ ให้กล้าที่จะเดินออกมาจากจุดนั้น เชื่อเถอะค่ะว่ายังมีคนที่จะคอยช่วยเหลือเราอยู่ สาระดีๆจบไปนะคะ มาพูดถึงเรื่องของเราดีกว่า <laughs> บ้านเรามีกฎที่ว่าใครตื่นทีหลังคนนั้นต้องจัดที่นอน และแน่นอนค่ะจะเป็นใครไม่ได้ เพราะว่าสามีตื่นตีห้าหกโมงเช้าไปชงกาแฟดูข่าวนั่งทำงาน ส่วนป๋อมตื่นเก้าโมงสิบโมงเลยค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ใช่สายสายมากด้วย ต้องเป็นคนจัดที่นอนค่ะ ทุกวันเป็นกิจวัตร พอจัดที่นอนเสร็จก็ใช่ว่าจะออกจากห้องเลยนะคะ นั่งเล่นมือถือตอบคอมเมนต์เพื่อนอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง บางวันติดลมก็ สองถึงสาม ชั่วโมงก็มีค่ะทุกคน ออกจากห้องบ่ายโมงก็มี จากนั้นก็จะลงไปรดน้ำผักทำสวนถ่ายคลิปวิดีโอตามภาษาค่ะ จากคลิปก่อนนะคะที่ป๋อมบอกว่าป๋อมกับสามีอยู่บ้านด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ตัวติดกันตลอดนะทุกคน ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองไปค่ะ สามีก็จะทำงานเอกสารทำงานอยู่หน้าคอมใช่ไหมคะ ส่วนป๋อมก็ไร้สาระของตัวเองเลยค่ะ ถ่ายคลิปตัดต่อคลิปพากย์เสียงอย่างตอนนี้ค่ะ แต่ก็จะมีบางวันนะคะที่เราต้องออกไปทำธุระธนาคาร หรือว่าไปเดินห้างช้อปปิ้งออกไปทานข้าว แล้วในหนึ่งวันเราสองคนจะมีเวลาให้กันประมาณสองชั่วโมง เพื่อนั่งดูหนังด้วยกัน แล้วก็พูดคุยกันในเรื่องต่างๆค่ะ ส่วนเรื่องอาหารการกินป๋อมจะเป็นคนรับผิดชอบค่ะ ป๋อมก็จะทำกับข้าวแล้วก็ใส่ในตู้เย็นไว้ ถ้าเกิดว่าใครหิวก็หยิบมาทานได้เลยไม่ต้องรอค่ะ บ้านเราจะทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันแค่หนึ่งมื้อค่ะ นั่นก็คือมื้อเย็นเท่านั้น เช้านี้ป๋อมก็เลยจะทำข้าวผัดไข่ค่ะ แต่ว่าใส่ไก่ลงไปด้วยนะทุกคน พอดีว่ามีไก่อบอยู่ เอาจริงๆไหมป๋อมเป็นคนที่ทำกับข้าวไม่เก่งนะทุกคน พอทำได้ค่ะ ป๋อมก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าอร่อยไหม แต่ว่าการันตีจากการที่ทำอาหารแล้วกับข้าวก็หมดทุกอย่างนะ ไม่เคยเหลือ ในแต่ละวันก็จะปรับเปลี่ยนเมนูต่างกันออกไปค่ะ ความโชคดีของป๋อมก็คือคนที่บ้านทานกับข้าวที่เป็นอาหารไทยได้สบายๆเลยค่ะ แต่ว่าเมนูนั้นต้องไม่ใส่น้ำปลา ที่เหลือก็คือได้หมดเลยค่ะ เมนูขายดีคือกะเพราเนื้อค่ะทุกคน ทำบ่อยมากๆ บางอาทิตย์ทำสามวันก็มีค่ะ ถ้าพูดถึงอาหารอีสานก็คือไม่มีใครกินด้วยกับป๋อมนะทุกคน ทุกเมนูไม่ว่าจะเป็นแกงหน่อไม้หมกปลาหรือว่าอ่อมกบนะ ป๋อมกินคนเดียวนะคะ แต่ว่าความโชคดีก็คือสามีไม่เคยห้ามค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้าวผัดไข่ของเราใส่ไก่ด้วยนิดนึง น่าอร่อยไหมคะทุกคน หนักมาก